ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็พ้อกัน EP 3 คือเก่าจ้ะนะคะ นาตีคนเดิมจ้ะ <laughs> เก็บเห็ดเหมือนเดิมค่ะ จ้า เนี่ยเพิ่นได้กลับมาจ้ะ เก็บรอเนาะจ้ะเนาะ เมื่อยเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดแข่งกับเวลาจ้ะ เห็ดก็อยากได้ มืดก็เริ่มมืดมาแล้ว จ้ะ เห็ด ถ้าอยู่มันบ่อยู่ไกลถนนจ้ะ ถ้าอยู่ไกลถนน ถ้าอยู่ไกลถนนติก็บ่อยู่ได้อจ้ะนี่ ย่านคือกันเด้เนาะ ปีนี้เห็ดม่วงบ่มีเลยจ้ะ เห็ดม่วงหม่องที่ตีเก็บปีที่แล้วเนาะ โอ้ ชาร์จแบตเตอรี่เรียบร้อยจ้า หลังเขาเห็นตีคนเดียวเขาเจ้าสิย้านบ่ <laughs> สิย้านเฮาบ่ ข้างล่างนี่พี่น้องเอ้ย จ้ะ นู่น เห็นบ่ เต็มเลยคุณค่ะ เห็ดดำทั้งนั้นเลยจ้ะ เดี๋ยวตีลงไปเก็บข้างล่างขึ้นมาข้างเทิงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ เห็ดตาย เห็ดเน่าจ้ะ เก็บข้างล่างขึ้นข้างบน ค่อยบ่เมื่อยจ้ะ โอ้ย ดึงขาอวดพี่น้องเนี่ยกะเนาะจ้ะ นี่ ขาพี่น้อง ชึบ ขานางจ้ะ เพราะนางอยู่ใต้มอสค่ะ นางอยู่มอส นางก็เลยขาอวบๆ ยาวๆ จ้ะ โอ้ย ขา นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ วางกล้องผิดด้าน วางกล้องด้านมือเก็บจ้ะ หน้ากล้องอยู่หน้ามือเก็บ มันก็สิเห็นยามเฮาเหวี่ยงมือจ้ะ มันก็สิเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บวับ ตอนนี้ทำดีแล้ว โอ้ย มืดมืดมืด ตกข่อย ตกข่อย ว้าว เพียแล้ว สุดเจิด สุดเจิดอีกแล้วพี่น้อง ขึ้น อุ๊บ ป๊าด มื้อนี้เต็มที่อีหลีจ้ะ สิเบิ่งสี สีเอาเต็มที่อีหลีจ้ะ พี่น้องก็สิเบิ่งเบื่อเห็ดต่อไปเนาะจ้ะ เก็บทุกวันเลยเห็ด อยากไปตกปลากันบ่จ้ะ ตอนนี้หอยกะกินบ่ได้แล้วนะคะ หอยมีน้ำเป็นพิษจ้ะ ก็เลยไม่ได้เก็บ เก็บเห็ดสะใจมากค่ะ มื้อพ้อเห็ดได้หลายเนี่ยค่ะ มาเก็บคนเดียวทำหน้าจ้ะเนาะ เต็มตะกร้าอีกแล้ว เคินของตะไคร้แล้วจ้ะ ฝนอย่าเพิ่งตกมาอีกเด้อฝนเอ้ย ให้เก็บแล้วก่อนเด้อฝนเอ้ย โอ้ย เก็บไปก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานำเลยจ้ะ เนี่ย เคยได้ยินเสียงอีหยังคอกคากคอกคากมาเนาะ พอได้ยินเสียงอะไรคอกคากมาก็จะวิ่งเลยนะคะ ทีนี้ เอาไม้แทงตา ดีนะใส่แว่นตาอยู่ อันนี้เละแล้วค่ะ ไม่เอาค่ะ ได้บ่นี่ เก็บเห็ดถอยดากลงเลยจ้ะที่นี่ มอแล้ว มอแล้ว มอกับถนนแล้วจ้ะ เก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับเลยนะคะเด้อ เต็มตะกร้าเลยจ้ะ ว้าย มันยังก็เป็นขาสั้นๆ จั่งซี้เนาะ บ่เข้าใจ เบิ่งดูพี่น้อง เอาได้บ่นี่ คลิปนั้นสิสั้นเด้อจ้ะ เพราะว่าติใส่กล้องธรรมดาถ่ายจ้ะ บ่ได้ใส่โกโปรเนาะ แต่ลิ้นมันบ่คือกันจ้ะ เสียงรถแล่นมาติก็ปิดกล้องเลยจ้ะ กินหยังมาเนาะ เหมือนจะท้องเสียเลยพี่น้องเอ้ย ตอนอยู่บ้านก็เข้าห้องน้ำหลายรอบเลยจ้ะ จะแม่นกินหยังบุ ส้มตำก็บ่ได้กินนะ แต่ย้านไปตัดแว่นตาใหม่อยู่จ้ะ แว่นตานี่ใส่มาหลายปีแล้ว ยังบ่ค่อยใส่ถ่ายคลิปดอกจ้ะ ใส่ยามตอบคอมเมนต์ ยามเบิ่งคลิปจั่งซี้ มันปวดตาเนาะ ไปตัดใหม่ เริ่มอันนี้แล้ว ตีสายตาสั้น เดี๋ยวนี้แฮ่งสั้นกว่าเก่าจ้ะ เดี๋ยวนี้แนมเบิ่งยามไลฟ์สดจั่งซี้ ต้องจ้องคักๆ เด้อค่ะ มันก็ต้องมีกล้องมือถืออีกเครื่องหนึ่งมาอ่านคอมเมนต์ค่ะ บ่เห็นเลยจ้ะ แนมคักๆ แต่เข้าป่าจั่งซี้ ช่วงนี้นะคะ ติก็สิใส่มานำอยู่ เพราะว่าบ่เห็นเห็ดจ้ะ นับแต่มื้อยิ่งเฮาอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยค่ะ โดนๆ เนาะ สายตาก็สิเริ่มบ่ดีไปเรื่อยๆ จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดยูทูบนี่แทบจะบ่ได้พักสายตาเลยจ้ะ ตอบคอมเมนต์พี่น้องแล้วนะคะ แล้วก็ไปเบิ่งหมู่ช่องอื่นนำจ้ะ ที่ไปให้กำลังใจหมู่เนาะค่ะเนาะ เป็นจั่ง ยังว่าเฮ็ดยูทูบนี่ปานนักธุรกิจใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี ตื่นขึ้นมายามใดก็คือยามนั้นล่ะค่ะ แม่นจับโทรศัพท์เฮ็ดงานโลด เฮ็ดงานในที่นี้ก็คือตอบคอมเมนต์พี่น้อง ไปเบิ่งคลิปให้หมู่จั่งซี้ค่ะ หมู่หมายถึงคนที่แบบเฮ็ดช่องนำกันจั่งซี้ค่ะ เป็น FC กันจั่งซี้เนาะ เป็นกำลังใจให้กันจั่งซี้ค่ะ อยู่กับโทรศัพท์ 24 ชั่วโมงเลยจ้ะ ยามนอนก็ไปนอนนำเด้อค่ะ ปานว่าผัวพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ผัวก็ยังบ่ได้นอนใกล้ปานโทรศัพท์เด้อค่ะ <laughs> หมายถึงคุณสานั่นจ้ะเนาะ พูดให้เพราะสิจ๊ะคุณตรี คือคุณสาใช่ไหมคะ <laughs> ดีเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มากะบ่มีคลิปพี่น้องเบิ่งก็คิดต่อนำเด้อค่ะ ทีนี้พี่น้องเฮาสิเข้ามาเบิ่งบ่น้อเด้อค่ะ สิมาบ่เห็นคลิปเฮาลงน้อมื้อนี้น้อจั่งซี้นะคะ ลงสั้นก็ยังดีกว่าบ่ได้ลงนะพี่น้องเนาะ มีคลิปสั้นคลิปหยังก็ลงไปค่ะ ดีกว่าบ่ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งเด้ ดีว่า แต่ช่วงหน้าหนาวก็สิยากแหน่เด้อจ้ะเด้อ ก็สิลำบากแหน่ในการถ่ายคลิปจ้ะ เห็นย่างเห็นเจอค่ะพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเด้อนี่จ้ะ เห็นบ่ มันชั่วโมงครึ่งแล้วบ่ พ่อใหญ่คือไปโดนแท้ เจ้าบ่แต่เฮ็ดตา ปานพักร้อนเขาเจ้าจ้ะ เจ้าขี่รถผ่านเนาะ แต่เต็มตะกร้าเนี่ยอีกแล้วจ้ะ อุ๊บ โอ้ย พี่น้อง หลายคือเก่า เจ้าขับรถเขาเจ้าสิแนมเข้ามาบ่ฮึ ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยจ้ะ ที่เก็บเนี่ย ที่ก็สิไปรอพ่อใหญ่ดอกพี่น้อง ถ้าแม่นลาวบ่มาง่ายเนาะจ้ะ รอเล่นในรถพู้นแหล้ว ติตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าว่าเด้อจ้ะเด้อ ว่าติกะลงคลิปแล้วก็เข้าป่าเลยจ้ะ มันจะไปตอบคอมเมนต์ก็สิช้าแหน่เนาะค่ะเนาะ แต่พยายามตอบให้ครบเด้อค่ะ ถ้าบ่ครบก็อย่าว่าเด้อจ้ะเด้อ เพราะมันมีสองช่องที่ต้องเทคแคร์นะจ๊ะ ต้องเบิ่งเนาะ ช่องลูกอีกต่างหาก ลูกตอนนี้ก็ถิ่มหน้าที่ให้แม่แล้วจ้ะ <laughs> แม่ก็รับช่วงต่อจ้ะพี่น้องเอ้ย เป็นยอดสิมาแล้วจ้ะ เต็มกะสิตาแล้วพี่น้อง เก็บนี่เขาก็สิเตรียมตัวแล้วจ้ะ โอ้ย อันนี้มืดแล้วเห็นบ่ มืดแล้วได้นี่จ้ะ ป่านี้ตี้อาจจะบ่ได้มาอีกแล้วเนาะค่ะ ตี้คิดว่า ที่มันมาก็สิมาแบบเก็บคลิปหนึ่งจังซี้ เพราะว่าตี้เก็บเอาก็จะหมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวตี้ไปตักไปเลือกอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เพราะว่ามันบ่เห็นหุงนะ เดี๋ยวเอาเห็ดเบื่อไปนำเนาะ นี่จ้ะ ย่างหาแสงแล้วทีนี้ เบิ่งพี่น้อง กาสั่น สั่นเพราะว่า <laughs> ขาตีได้จ้ะ ขาตีสั่น <sighs> อันนี้ก็เป็นงานของเฮาเนี่ยจ้ะพี่น้องเอ้ย เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดจ้ะ อยู่วงการนี้ อยู่วงการนี้บ่แม่นว่าสิเริ่มต้นมาง่ายๆเด้อจ้ะเด้อ ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ กว่าจะผ่านกฎ ผ่านกฎแล้วก็ต้องผ่านอันนี้อีก เรียนอีกบัดทีนี้ค่ะ สำหรับผู้มือใหม่เนี่ย เฮ็ดมาช่องใหม่ๆ ก็อย่าเพิ่งท้อเด้อจ้ะเด้อ สมัยตี้เฮ็ดคลิป เฮ็ดช่องเนาะจ้ะ ตี้แฮ่งเริ่มจากศูนย์ แฮ่งบ่ฮู้จักผู้ใดเลยจ้ะ จนแบบเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดก็หลายเทื่อ แทนที่เฮ็ดแล้วสิได้เงิน ก็บ่ได้เงินก็มีจ้ะ เพราะว่าย้อนว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใด กรอกข้อมูลจั่งใดจั่งซี้ค่ะ เฮาบ่มีคนปรึกษาเนาะ จนเฮาผ่านมาได้ตรงนี้ ก็ถือว่าเฮาก็ประสบการณ์ เอ้ย ประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งแล้วจ้ะ ตี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องเฮาที่คอยซัพพอร์ตเนาะค่ะ คอยให้การสนับสนุน รับชมคลิปของตีนะคะ บ่ว่าจะเป็นช่องของตี Chutikan Channel หรือว่าช่อง NA Diary นะจ๊ะเนาะ ตี้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ไป เก็บตรงนี้แล้วก็จะไปแล้วจ้ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เก็บนี่เขาก็จะขอตัวลาพี่น้องเขาไปนะคะ แล้วตีจะเอาของไปไว้ในรถ นั่งรอพ่อใหญ่มาจ้ะ ไว้ตรงนี้ก่อน หรือว่าจะเก็บอีก เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนค่ะ มันมีของเทิงอยู่จ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เละ เละแล้วจ้ะ อยู่ใต้มอส